สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพูดถึง อาชีพของ ตัวเองหน่อย คืออาชีพของคนทำสื่อเนี่ย ต้องบอกว่าผมเห็นข่าว การปลดผู้ประกาศข่าวนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็น ของช่องสามเนี่ย ก็คือไม่ว่าจะเป็นบรรณาธิการข่าว คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยแม้กระทั่งผู้ประกาศข่าวนักข่าวต่างๆ เนี่ย ก็รู้สึกว่า อยากให้กำลังใจนะ คือต้องยอมรับว่า ปัจจุบันเนี้ยโลกมันเปลี่ยน เราลองถามตัวเองนะครับ ถามเพื่อนๆกันเลยว่า ใคร ใครที่ไม่ได้ดูทีวีมา ถึงหนึ่งปีแล้วบ้างนะครับ ผมว่าบางคนอาจจะบอกว่ามากกว่านะครับ หรือบางคนอาจจะดูอยู่ก็ได้ แต่ต้องยอมรับว่า เดี๋ยวนี้ไอ้สื่อต่างๆ เนี่ยมันมันไม่ได้มีเฉพาะในทีวีไง นะครับ และอีกอย่างหนึ่งการข่าวเนี่ย ผู้ประกาศข่าวเนี่ย บางทีมันไม่ได้มีเฉพาะ ผู้ประกาศข่าวในช่องทีวีนะครับ เรามีทั้งอะไรครับ เรามีทั้ง TikToker มีทั้งยูทูบเบอร์มีทั้ง Facebooker มีทั้งอินฟลูเอนเซอร์เนี่ย ซึ่ง เขาสามารถที่จะออกข่าวได้ ทุกเวลา มันก็ทำให้ ผู้ประกาศข่าวเนี่ย ก็คือผู้ประกาศข่าวเนี่ย จะต้องออกข่าวตามเวลาใช่ไหมครับ ตามข้อกำหนด ทีนี้แต่ว่าอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยผมเรียกรวมแล้วกันนะครับ พวกอินฟลูเอนเซอร์เนี่ย เขาสามารถที่จะ ประกาศข่าวได้นะครับ โดยที่ ไม่ต้องมีเวลาไม่ต้องกำหนดว่า เวลาไหนจะออกข่าวนะครับ มันก็เลยทำให้ ไอ้ไอ้การเป็นผู้ประกาศข่าวเนี่ย มันก็เลยทำให้รู้สึกว่า มันไม่ขลังเหมือนก่อน อันนี้พูดตรงๆนะ มันไม่ขลังเหมือนก่อน เพราะว่า ผมเนี่ยอยู่วงการสื่อมานาน แต่เมื่อก่อนเนี่ยเป็นสื่อสิ่งพิมพ์ แล้วก็พัฒนาไปเป็นสื่อออนไลน์ ผมจะสมมุตินะอ่ะสมมติ สมมติว่าข่าวอาชญากรรมเนี่ย เขามีการอะไรครับ มีการทำร้ายร่างกายกัน มีรถชน มีอะไรเนี่ย คือถ้าเป็นสื่อนะครับ ถ้าเป็นสื่อทีวีเนี่ย กว่านักข่าวจะมาใช่ไหมครับ กว่าจะสัมภาษณ์ กว่าจะอะไรเนี่ย มันใช้เวลา แต่แต่ในสถานการณ์ เช่นนั้นเนี่ย ในเหตุการณ์แบบนั้นเนี่ย พี่วินผ่านมานะครับ พี่วินถ่าย เอามือถือถ่ายปุ๊บ ไลฟ์สดแชร์ เป็นไงครับ ไวกว่าไหม ไวกว่าด้วย คือคนอย่างนี้ต้องการความไว เรื่องความพิถีพิถันความละเอียดเนี่ย มัน มันไม่จำเป็น มากเท่าไหร่นะครับ คือมันคือมันก็จำเป็นแหละ แต่ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาต้องการความความเร็ว ความเร็วนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ย ความสำคัญมันก็ลดน้อยลงไปนะครับ คือมันสู่ยุคที่ต้องเปลี่ยนนะครับ ทุกอย่างต้องต้องต้องปรับตัวไม่งั้นก็อยู่ไม่ได้ ที่ผมจะพูดเนี่ยนะครับ ผมจะบอกว่ามันไม่เฉพาะวงการสื่อหรอกครับ มันทุกวงการ เมื่อเร็วๆนี้ก็มีข่าวใช่ไหมครับว่าจะปลดคนงาน ที่ชลบุรีเนี่ยรู้สึกว่า ถ้าจำไม่ผิดนะแปดร้อยหรือเก้าร้อยคนเนี่ยเนื่องจากบริษัทเขาขาดทุน นะครับ คืออะไรที่ไม่ทำรายได้ให้อ่ะบริษัทเขาก็ต้องเอาตัวรอด นะครับ คือถ้ามองทั้งสองมุมนะทั้งสองฝ่ายเนี่ยเราก็ต้องเห็นใจผู้ประกอบการนะครับ ส่วนหนึ่งก็เห็นใจพนักงานนะในเมื่อมันอยู่ไม่ได้เนี่ยเขาก็ต้องรักษาตัว ผมจะบอกว่า มันได้ข้อคิดอะไรไหมครับ จากการที่ ช่องสามเนี่ยมีการปลดผู้ประกาศข่าว นะแล้วก็มีการต้องปรับโครงสร้างครั้งใหญ่ แล้วผมคิดว่าเดี๋ยวก็คงมีการปลดอีกข่าวก็ออกมา เรื่อยๆเพราะว่าเขาขาดทุนมาตลอด ผม จะบอกว่า ตราบใดที่เราทำงานเป็นลูกจ้างเนี่ย มันมีโอกาสครับที่จะตกงานจริงๆมันมีโอกาสนะครับคุณอย่าคิดว่าองค์กรที่คุณอยู่เนี่ยมันจะมั่นคงมันจะถาวร มันมีหลายปัจจัยที่มา กระทบ เปรียบง่ายๆนะเราเราเป็นลูกจ้างเนี่ย มันเปรียบเสมือนเราเป็นคนอาศัยอยู่ในบ้านเขา นะครับก็คนอาศัยอยู่ในบ้านเขาทำงานกับเขา แล้วเขาก็หาเงินมาหล่อเลี้ยงมาจ้างเราทำงานบ้านให้เขา นะครับ ถ้าวันใดวันหนึ่งเนี่ยเขาประสบปัญหาเรื่องการเงิน เขาจะเอาเงินที่ไหนที่ไหนมาเลี้ยงเราล่ะครับเขาก็ต้องขอให้เราออกจากบ้านเขา ถูกไหมครับดังนั้นแล้วเนี่ยที่อยากจะบอกว่า ตราบตราบใดที่เราทำงานเป็นลูกจ้างเนี่ย คุณมีโอกาสที่จะตกงาน นะครับอย่าไปคิดว่ามันจะมั่นคงมันจะยาวนานตลอดเพราะว่าเทคโนโลยีมันเปลี่ยนสิ่งต่างๆมันก็เปลี่ยน และสิ่งที่ นอกจากว่านะครับ <laughs> นอกจากว่าคุณจะแต่งงานกับคนในบ้านนะครับก็คืออะไรครับก็คือ เป็นผู้ถือหุ้นในบริษัทนั้น ซึ่ง ซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นไปได้ทุกคน นะครับเพราะว่าพนักงานก็มีจำจำนวนมาก สิ่งที่จะเตือนคืออะไรครับ คือจะบอกว่าการที่เราจะต้องออกจากบ้านหลังใดหลังหนึ่งเนี่ยที่เราอยู่มานานนะครับบางคนเป็นพนักงานบริษัทมา ยี่สิบปีสามสิบปีเนี่ยปรับตัวลำบาก สิ่งที่จะเอาตัวให้รอดเนี่ยเงินออม นี่เรื่องจริงเลยนะครับหลายคนออกจากงานเนี่ยทั้งๆที่ยังมีหนี้ คือผมเนี่ยเป็นคน อาจจะเป็นคนยุคเก่าก็ได้นะครับผมมองว่าการเป็นหนี้นี่เป็นทุกข์เพราะอะไรครับเพราะตราบใดที่เราไม่มีหนี้เนี่ยคุณไม่มีหนี้เนี่ย แต่คุณไม่มีเงินเนี่ยนะครับคุณนอนอยู่บ้านได้ใช่ป่ะถ้าคุณมีหนี้เนี่ย คุณอยู่บ้านไม่ได้นะครับ เจ้าหนี้มาทวงเนี่ย คุณต้องออกจากบ้านแต่เช้า ผมเคยมีเพื่อนนะตีห้าเนี่ยออกจากบ้าน ไม่ใช่ขยันนะครับ กลับมาบ้านเที่ยงคืน ย้ำไม่ได้ขยัน หลบเจ้าหนี้เพราะเจ้าหนี้จะมากลางวันนะครับ มันเป็นชีวิตที่มีความสุขหรือเปล่า มันก็ไม่มี ดังนั้นแล้วเนี่ย ตราบใดเมื่อไหร่ที่เรายังเป็นลูกจ้างอยู่นะครับ อย่าประมาทเรื่องเงินออมและค่าใช้จ่าย คุณต้องมีเงินเก็บสำรอง คิดไว้เสมอว่าถ้าบริษัทเขาเลิกจ้างคุณเนี่ย คุณจะอยู่ได้ไหมสักสิบเดือนนะครับ คุณมีอะไรที่ช่องทางอะไรได้ไหมนะครับ แต่ไม่ใช่หมายความว่าคุณจะไม่ทำงานเต็มที่นะทำงานให้เขาเต็มที่ เพื่อให้กิจการเขาดีแล้วเลี้ยงคุณได้ตลอดไป แต่ในขณะที่คุณทำงานให้เขาเต็มที่เนี่ย คุณก็ต้องมีส่วนสำรองนะครับ เพื่อป้องกันเพื่อ save ตัวเอง เวลามันเกิดเหตุฉุกเฉินแล้วเนี่ย คุณจะไม่ได้ไม่ลำบากนะครับ ก็ฝากเตือนกันไว้นะครับ เมื่อไหร่ที่เรายังเป็นลูกจ้างอยู่ จงคิดเสมอว่าเรามาอาศัยบ้านเขาอยู่นะครับ มันมีโอกาสที่เขาจะเอาเราออกจากบ้านเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับ อย่าประมาทในการใช้ชีวิตนะครับ สวัสดีครับ